สกายบุ๊กขอเสนอ เล่าเรื่องพงศาวดารสุโขทัย ตอนศึกขุนสามชน
นับแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมีอำนาจอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำปิงตอนล่างทรงบำรุงบ้านเมืองและไพร่ฟ้าให้ร่มเย็นเป็นสุขฝึกไพร่พลพร้อมพักทั้งจำนวนและกำลังความสามารถแล้วจึงทรงขยายอาณาเขตโดยตีหัวเมืองน้อยใหญ่ในลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำปิงให้เข้าสวามิภักดิ์ต่อสุโขทัย แต่ในเวลานั้นยังมีผู้นำของกลุ่มชนอิสระที่ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่หลายกลุ่ม เมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงหมายว่าจะรวบรวมกลุ่มต่างๆเหล่านั้นเข้ากับสุโขทัยจึงต้องทำสงครามกันโดยมีเจ้าชายบานเมืองทรงเป็นกำลังสำคัญในงานศึก กล่าวถึงเจ้าชายรามพระโอรสองค์เล็กที่ยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จไปศึกษาไตรเพทในสำนักของวาสุเทพฤาษีและวิชาเวทมนต์คาถาในสำนักสุกทันตะฤาษีซึ่งเป็นฤาษีที่มีตบะอาคมแก่กล้าในเมืองละโวณสำนักเรียนแห่งนี้มีเจ้าชายอีกหลายเมืองเสด็จมาเล่าเรียนเพื่อเตรียมเป็นกษัตริย์เช่นกันเจ้าชายรามได้พระสหายสององค์คือเจ้าชายมังรายแห่งเมืองหิรัญนครเงินยางและเจ้าชายงำเมืองแห่งเมืองภูกำยาว เจ้าชายทั้งสามทรงมีพระชนมายุใกล้เคียงกันและทรงมีอัธยาศัยต้องกันจึงมีมิตรไมตรีต่อกันเรื่อยมาเจ้าชายทั้งสามทรงมุมานะตั้งใจร่ำเรียนศิลปวิทยานานาประการทั้งการสงครามและการปกครองบ้านเมือง ต่อมาไม่นานเมื่อเจ้าชายทั้งสามทรงสำเร็จศิลปวิทยาแล้วก็เดินทางกลับบ้านเมืองของตนเจ้าชายรามเดินทางกลับถึงกรุงสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นางเสืองเจ้าชายบานเมืองลูกเจ้าลูกขุนไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ทั้งหลายต่างยินดีปรีดาเป็นยิ่งนัก ช่วงเวลานั้นณเมืองชอดพ่อขุนจันทร์คำเหลืองเจ้าเมืองชอดสวรรคตขุนสามชนพระโอรสองค์ใหญ่ได้ขึ้นปกครองเมืองต่อจากพระราชบิดา ทรงแต่งตั้งพระชายานามว่านางมโนราเป็นศรีเมือง ทั้งสองทรงปกครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาจึงเป็นที่เคารพนับถือของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เมื่อครองราชย์ได้ไม่นานขุนสามชนทรงดำริจะยกทัพไปตีหัวเมืองใกล้เคียงเพื่อขยายอาณาเขตเมืองชอด ราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย จึงยกทัพมาล้อมเมืองตากซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันตกของกรุงสุโขทัยเจ้าเมืองตากส่งสารมาขอความช่วยเหลือจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์รู้ว่าขุนสามชนยกทัพมาประชิดเมืองตากก็ทรงวิตกว่าเมืองตากเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางทิศตะวันตกหากขุนสามชนตีเมืองแตกย่อมเป็นภัยต่อกรุงสุโขทัยจึงส่งเร่งจัดทัพไปช่วยต้านศึกที่เมืองตากโดยมีเจ้าชายรามซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุสิบเก้าพรรษาติดตามไปทำศึกด้วย ขุนสามชนยกทัพเข้าตีเมืองตากหลายครั้งแต่ก็ไม่อาจตีเมืองให้แตกได้จึงตั้งค่ายล้อมเมืองไว้หวังให้ชาวเมืองตากขาดเสบียงอาหาร ครั้นทราบข่าวว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แห่งกรุงสุโขทัยส่งนำทัพมาช่วยเมืองตากจึงจัดกำลังเตรียมรบกับทัพสุโขทัย ทัพจากสุโขทัยยาตราเข้าสู่สมรภูมิเมืองตากลูกเจ้าลูกขุนและเหล่าทหารทั้งหลายต่างฮึกเหิมมีขวัญและกำลังใจพร้อมจะรบกับทัพเมืองชอดทั้งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และขุนสามชนต่างก็หมายชัยในการศึก เมื่อทัพทั้งสองประจันหน้ากันช้างทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พุ่งเข้าโจมตีช้างทรงของขุนสามชนต่างสู้กันด้วยชั้นเชิงเป็นสามารถ ช้างของขุนสามชนรุกไล่จนช้างของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสียจังหวะพลาดท่าล่าถอยไพร่พลสุโขทัยทั้งหลายพากันแตกทัพหนีออกจากสนามรบ เมื่อเห็นทัพสุโขทัยเสียทีขุนสามชนจึงใส่ช้างตามไปตีทัพสุโขทัยแต่ทันใดนั้นเจ้าชายรามได้ใส่ช้างแหวกไพร่พลเข้าไปขวางไว้และทรงกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชน ในที่สุดขุนสามชนเป็นฝ่ายแพ้ถอยทัพกลับเมืองชอดพ่อขุนศรีอินทราทิตย์จึงพระราชทานนามแก่พระโอรสว่าพระรามคำแหงเพื่อเป็นเกียรติยศที่รบเอาชนะข้าศึกได้ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกิตติศัพท์ความเก่งกล้าของพระรามคำแหงเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ต่อมาไม่นานพ่อขุนศรีอินทราทิตสวรรคตไพร่ฟ้าชาวกรุงสุโขทัยต่างร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้ายิ่งนัก ช่วงเวลานี้หัวเมืองต่างๆเริ่มแข็งข้อต่อกรุงสุโขทัย เวลานั้นพระประยุรญาติเหล่าขุนนางและพระรามคำแหงจึงพร้อมใจกันอัญเชิญเจ้าชายบานเมืองพระโอรสองค์รองของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองกรุงสุโขทัยส่งพระนามว่าพ่อขุนบานเมือง ในช่วงเวลาที่พ่อขุนบานเมืองเป็นกษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์พระร่วงนั้นทรงปกครองกรุงสุโขทัยและชาวเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรงทำสงครามขยายอาณาจักรให้กว้างขวางเช่นเดียวกับพระราชบิดา โดยมีพระรามคำแหงพระอนุชาและพระอุปราชเป็นกำลังสำคัญในการปราบปรามเมืองต่างๆให้สิโรราบต่อสุโขทัย เมื่อพระรามคำแหงเสด็จไปยังหัวเมืองใดได้ช้างม้าข้าทาสบริวารเงินทองผลหมากรากไม้ก็นำมาถวายพ่อขุนบานเมืองด้วยความจงรักภักดีต่อพระเชษฐาเช่นเดียวกับที่เคยปฏิบัติต่อพระราชบิดา
ยังมีนิทานเสียงแสนสนุกอีกมากมาย รอน้องๆอยู่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ